สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง4หางนะครับคลิปนี้ผมจะมาพูดเรื่องว่าตัว UR แต่ละดาวเนี่ยต้องใช้หยกในการเปิดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเนี่ยมันมีกิจกรรมฝึกฝนอัปเกรดตรงนี้ครับตอนที่ตัว UR แต่ละตู้มานะครับ แบบว่าสมมติ5ดาวเราก็ได้อาวุธมัน1อันใช่ไหมครับ6ดาวก็ได้อีก2 7ดาวก็ได้อีก4ซึ่งหลายคนอาจจะกำลังเล็งว่าจะเอา5ดาวเลยเพื่อเอาอาวุธเลยอะไรเงี้ยนะครับว่าต้องใช้หยกเท่าไหร่ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม มาครับมาเริ่มกันเลย นี่นะครับจะเป็นเรียงตาม2ดาว3ดาวถึง7ดาวเนี่ยนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ว่าใช้กี่เศษนะครับในแต่ละขั้น มับ2ดาวนะครับจากที่เราไม่มีตัวเลยเราไปสุ่มตู้นะครับเราต้องเอามา30นะครับจะได้เป็น2ดาวแล้วก็วงเล็บข้างหลังเนี่ยคือรวมในแต่ละสมมตินับจาก0ถึง7ดาวนะครับอย่างเช่น3ดาวเนี่ยเมื่อเราจะอัพจาก2ไป3ดาวเราต้องใช้40ใช่ไหมครับรวมทั้งหมดเราก็จะต้องใช้70เศษนะครับ4ดาวรวมทั้งหมดก็ใช้150นะครับ5ดาวก็รวมใช้300เศษนะครับ6ดาวใช้540 7ดาวใช้900เศษนะครับไอ้เลขข้างหน้านี่ก็คือ จาก5ไป6ก็ใช้240 6ไป7ใช้360อะไรแบบนี้นะครับผม ตรงนี้เผื่อว่าใครอยากรู้นะครับว่ามันใช้แต่ละขั้นใช้เท่าไหร่ แต่อันนี้นับเฉพาะ UR ที่มาเป็นแบบตู้นะครับผมใช้ในแบบตู้เท่านั้นนะครับตัว UR แบบตู้มาต่อกันสุ่มกี่รอบนะครับสุ่มกี่รอบ2ดาวใช้สุ่ม50รอบนะครับ3ดาว120แล้วก็ตามนี้นะครับ4 260 5ดาว500 6ดาว900 7ดาว1,500นะครับ แล้วก็ไฮไลท์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับว่าเราต้องใช้หยกเท่าไหร่ต้องเตรียมหยกประมาณเท่าไหร่ถึงจะได้ดาวตามที่เราต้องการนะครับต้องขอแจ้งไว้ก่อนว่าตัวเลขที่ผมจะนำมาให้ดูนะครับมันจะเป็นตัวเลขที่หักลบกับกิจกรรมคืนหยกแล้วนะครับซึ่งก็หมายความว่าเราใช้ไปเท่าไหร่ได้คืนมาเท่าไหร่ผมก็บวกลบมาเป็นเลขเหล่านี้นะครับ เริ่มจาก2ดาวเลยนะครับ2ดาวเราจะต้องเตรียมหยก 8,400 ครับผม นี่คือหักลบ กิจกรรมคืนหยกแล้วนะครับเราเตรียมไว้ 8,400 เนี่ยเราก็จะพอตู้มาปุ๊บเราก็จะได้2ดาวทันทีอย่างนี้นะครับผมแล้วก็3ดาว3ดาวต้องเตรียม19400หยกครับผมใครที่เล็ง3ดาวไว้ก็ เตรียมหยกไว้ประมาณนี้เลยนะครับจะพอได้3ดาวพอดี มาถึง4ดาวครับ4ดาวเราต้องเตรียมหยกทั้งหมด39600ครับ อันนี้มันจะเป็นในกรณีที่เราไม่ใช้เศษแดงจากกิจกรรมคืนหยกนะครับคือผมนับแบบเปิดตู้เอาเศษ UR ตัวนั้นเพียวๆเลยนะครับไม่ได้เอาเศษแดงไม่ได้นับเศษแดงจากตรงไหนเลย ซึ่งผมเคยทำคลิปไว้แล้วว่าจะหา4ดาวเนี่ยเราต้องเตรียมหยกอย่างน้อยที่สุดเลยเท่าไหร่มันก็จะถูกกว่านี้นิดหนึ่งนะครับลองไปดูคลิปของผมได้นะครับมาต่อกันที่5ดาวครับ5ดาวเราจะต้องใช้หยก 90,000 หยกครับผมอันนี้ต้องสุ่ม500รอบก็เลยต้องใช้ 90,000 หยกซึ่งผมจะบอกว่าในประมาณรอบที่270ขึ้นไปเนี่ยมันจะใช้หยกเกิน 60,000 แล้วนะครับซึ่งกิจกรรมคืนหยกเนี่ยมันจะคืนแค่จนถึง 60,000 หยกนะครับพอหลังจากนั้นมันจะไม่ได้คืน600ทุก การใช้ 2,000 หยกแล้วนะครับซึ่งมันก็จะทำให้การหา5ดาวเนี่ยมันก็อาจจะดูว่าสิ้นเปลืองก็ได้นะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีตู้อาวุธของ UR ตัวนั้นมานะครับเช่นของปู่นะครับเดี๋ยวมันก็จะมาเป็นตู้อาวุธคู่กับชุนซุยใช่ไหมครับถ้าเราไปสุ่มในตู้นั้นเราก็จะได้ทั้งเศษอาวุธแล้วก็เศษของปู่เนี่ยครับก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าเราควรจะเอา5ดาวตรงนี้แล้วไปรับกิจอาวุธเลยหรือว่าเอาแค่4ดาวตอนนี้แล้วค่อยไปหาอาวุธในตู้อาวุธในอนาคตอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มาต่อกันที่6ดาวนะครับ6ดาวเนี่ยจะใช้ 176,400 170,000 หยกนะครับผม มันก็แล้วแต่เลยครับใครต้องการใครมีงบมีอะไรแต่ว่า สายฟรีหรืออะไรสายเติมน้อยผมว่า เอามือปิดส่วนล่างเนี่ยแล้วก็ไปดูตรงแค่2 3 4ดาวก็พอนะครับ โอเคครับเราไปต่อที่7ดาวครับอันนี้7ดาวนี่อัพสูงสุดในการอัพดาวแต่ละตัวนะครับ7ดาวจะใช้ปั๊บ 306,000 306,000 หยกครับผม อันนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมทำเลขสีจางๆนะครับก็เดี๋ยวถ้ามันชัดแล้วเดี๋ยวเห็นแล้วมันจะตกใจกันนะครับ <laughs> ผมเองเนี่ยแหละครับเดี๋ยวกลับมาดูแล้วมันจะตกใจ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้หยกในการหาแต่ละดาวนะครับก็แล้วแต่งบของแต่ละคนก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับสายฟรีก็อาจจะเอาแค่2ดาวแล้วก็ไปใช้เศษแดงอะไรเงี้ยนะครับก็ลองคำนวณดู ลองวางแผนในการเล่นดูนะครับอันนี้ผมก็เอามาเป็นเพื่อช่วยในการพิจารณาตัดสินใจของแต่ละคนนะครับผมก็ถ้าหากว่าชอบการคำนวณแบบนี้หรือว่าข้อมูลเกม BLEACH อื่นๆอะไรอย่างนี้นะครับก็ฝากรบกวน Subscribe ช่องผมไว้หน่อยนะครับผมจะพยายามหาข้อมูลในเกม BLEACH มาเสิร์ฟให้เรื่อยๆนะครับหรือใครที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ